ก่อนก็เยอะด้วยกันนะครับขอบคุณหลายคนด้วยกันนะครับขอบคุณ ทางการถ่ายทอดสดด้วยคุณติ่งใช่ไหมคุณศักดิ์นะครับไม่เจอหน้ากันเลยเนี่ยขอบคุณคุณศักดิ์แสงเพชรด้วยเอารูปสวยๆส่งให้ตลอดด้วยกันนะครับนักร้องอีกคนนะครับ ทุกท่านรู้จักดีด้วยบทเพลงคนดีที่อ้ายบอกฮักวันนี้มาด้วยบทเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เธอคิดว่าเป็นครูบาอาจารย์เธอนะครับคุณตาเมืองใหม่ครับ และผมสนธยาฟ้าจินดารับใช้เท่านี้แล้วกันเนาะไว้เจอกันทางวิทยุนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หากมีเวลามาเยี่ยมมานาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปหาแสงไฟในเมืองบางคำอย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินแต่งตา แล้วก็ยังไม่ได้ ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านเฮาที่กินผักบุ้งแกงปู เจอสาวงามทรงอย่าไปลองตาหมู ใครความมามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ถึงมาป่านี้พ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้ากะตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อยากพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน สาวสวยอยู่ตรงนี้เองเนาะนะคะ สาวนาสังแสงนะคะ หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อยากพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน
ปรบมือดังๆอีกครั้งกับบุญตาเมืองใหม่นะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณ
วันนี้รับใช้ผลงานเพลงของหัวหน้าพุ่มพวง
ค่ะ ค่ะสวัสดีคุณอาด้วยเนาะนะคะก่อนอื่นน้องสาวตังใหม่ขอกราบสวัสดีพี่น้องเพลงนะคะแฟนเพลงแฟนคลับของแม่พึ่งของเรานะคะวันนี้33 ปีแล้วที่ท่านจากไปนะคะวันนี้ก็ยังได้ความรักความเมตตาจากพี่น้องแฟนเพลงที่น่ารักชาววัดทักวดานบ้านใกล้บ้านไกลมากันหลายจังหวัดเลยเนาะคุณอา
หลายจังหวัดทั่วภูมิภาคของประเทศไทย
ค่ะวันนี้ก็ ค่ะสำหรับน้องสาวก็มามอบความสุขทางด้านเสียงเพลงมามอบผลงานเพลงของแม่พึ่งให้พี่ๆน้องๆได้ฟังกันยังไงก็ฝากชื่อบุญตามใหม่ไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ขอบคุณไปยัง ครอบครัวดวงจันทร์ด้วยนะคะพี่โอ่งแล้วก็พี่ไก่ด้วยแล้วก็รวมถึง คณะกรรมการทุกท่านเลยที่ได้จัดงานดีๆครั้งนี้ขึ้นมาให้เราศิลปินหลายๆท่านมามอบความสุขทางด้านเสียงเพลงด้วยขอให้ทุกท่านมีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้รวยขอให้รวยด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สองศิลปินที่ มีความเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ว่าจะเป็นเกษมคมสันหรือว่าบุญตามเมืองใหม่พอครบรอบทุกปีก็จะมามอบความสุขในเสียงเพลงพี่น้องครับ20 ปีถือ